ดีจ้าสตูดิโอ
ต่อจากนี้เธอน่ะ จะกลายเป็นจอมเวทยังไงล่ะ
โลกนี้เต็มไปด้วยเวทมนต์เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สะดวกสบายและขาดไปไม่ได้ คนที่สามารถใช้เวทมนต์ได้มีเพียงผู้ใช้เวทมนต์ มนุษย์ธรรมดา ทำได้เพียงรอให้ผู้อื่นประทานเวทให้เท่านั้น
ผู้ใช้เวทมนต์ นามว่าคีฟีครับ
เวทมนต์น่ะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ระยิบระยับและแสนล้ำค่ามากเลยค่ะ
เธอเนี่ยชอบเวทมนต์จริงๆเลยนะ
โตขึ้นฉันจะกลายเป็นผู้ใช้เวทมนต์ที่ทำให้โลกนี้งดงาม โอ้ กำลังได้เวทมนต์ด้วยปากกา เวทมนต์ที่เขียนออกมาไม่ได้ง่ายเลย แต่ฉันก็จะเขียน ไม่นะ
เขียนอะไรลงไปนะเขียนเวทอะไรไป
ขอโทษนะคะฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ความจริงที่ไม่อาจลบเลือนได้เพราะอย่างนั้นฉันอยากให้เธอเก็บความลับนี้ไว้
จอมเวทฝึกหัดกับหมวกมหัศจรรย์
หมวกแหลมที่กำลังเฝ้ามองเวทมนต์ของเธออยู่